เออโอนดีให้มาสักกระบอกไป
<laughs> เก็บมาละ
บันดันคือปืนอะไรวะ
อะไรคือบัต
วันดอร์มะ
<laughs> นี่นี่คือภาษาอะไรวะเนี่ย
มันได้
ช็อกโกแลตที่แม่งมีคาราเมลอะแบบ อืม ฟันหัก
ฟันแตกไอ้เหี้ย
เหมือนฟันกูจะติดไปกับช็อกโกแลตเลย เดี๋ยวกูรีบไปตาย
เรากินเร็ว
พอเต็มปุ๊บกูรีบไปตายอ่ะกูนั่งอยากขนมต่อ
ๆได้มาแล้ว
มาทำไมครับ มาทำไม
โชว์ความ
ใครมันชอบแดกขนมตอนทำคลิปอะกูไม่เข้าใจว่ะ
มึง
เจ็บอะ
เรื่องมึงรีบกันไปไหนเนี่ย
มันเก็บยังไง
กดค้างไง
แล้วมันมันดึงเข้า
เดี๋ยวกูรอมาแดกอยู่แป๊บนึง
มันดึงเข้าถุงมือไง แล้วนี่มันเก็บยังไง
เฮ้ยกูแดกข้าวแป๊บนึง
ไม่รู้กด
What the fuck
กูกูพูดจริงนะเนี่ยไอ้เหี้ยกู
เดี๋ยวกูยิ้ม
กู กูยกมาหมดละ
รายงานซะ
รายงานเลย
เฮ้ยกูก็วางข้างๆยังไม่ได้กินไง กูพูดจริงๆเนี่ยกูไม่ได้ล้อเล่นนะเรื่องเอาข้าวมาเนี่ยแล้วทำไมกูไม่
เราเจอ
จะ
โดนดึงเข้าเกมอ่ะ
คนปิง เราเจอคนเน็ตปิงแน่เลยฝั่งนู้นหรือไม่ก็ฝั่งเราเนี่ยแหละ
อาจจะเป็นเดี๋ยวอาจจะเป็นทางนี้นี่แหละไม่ปิงไม่ปิง
เนี่ยกูพูดจริงนะเดี๋ยวเดี๋ยวกูถ่ายส่งในกลุ่มให้ดู กูพูดจริงจังเลยเฮีย
กับ ก็เอาภาพไปยืนยันในคลิปด้วยว่ากินข้าวจริง
แต่ยังไม่ได้ตักข้าวมาเลยเฮียหัวเกมเริ่มก่อนเลยเดี๋ยวนางแดกจะอมรอไอ้สัสไอ้เฮียทิช ชู่ไปไหน
What the fuck
เดี๋ยวไปทิชชู่ก่อน
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวแดกจะอมรอน้องรีบจบนะเดี๋ยวจะกินข้าวแล้ว
ไม่ดี มีปัญหา
ไม่เปิดไมค์ไม่เปิดไมค์
เอฟเอสดังตอบอะ ดรอปจัดๆเลยอะ อัดคลิปที่ไรแม่ง เอฟ พี เอส แม่งเน่าทีอะ
เสียงโคตร
ไปเลยคุณนรก
เขาฆ่าเป็ดเราไปกินแล้วเขาฆ่าหมอเราไปแล้ว
ว่าแบบ
กูโดนระเบิดตัวเองด้วย
ยังชอบเลย
ไอ้เหี้ยแล้วเลแล้วเลน่าอย่างกลืนกับสโมกมึงอะนะกูแม่งมองไม่เห็นไอ้เหี้ย
นี่ต้อง
วันนี้ thank you ใครยิงหลังให้ โอ้ยเหี้ยโอ้สโมกหาย ไปเดี๋ยวจิ้มจิ้มชะอมรอนะทุกคน ขอให้สนุก ตู้ เอาเหี้ยปลาตกใส่คีย์บอร์ดกูโน
One enemy remaining.
เสียง perfect มากเลยอ่ะ
กูไม่ได้ยินอ่ะ
Good effort, my friend.
เออกูได้ยินละกูได้ยินละ ทำไมเสียงมันเหมือน
เขาขอสกินก็
เสียงมันเหมือนอีคลิปสองเลยวะที่มันเป็นเป็ดไอ้เหี้ยเจ็ดอะ
เออ
คนเดิมเปล่าวะไอ้เหี้ย <laughs> เหมือนยี่หาย
เนี่ย โอ้กูเปิดกูเปิดคำพูดตัวละครไม่ได้
กูคุย กูคุยไม่ได้เฮีย
ในหน้ามันจะออกมาอีกนะมันมาอีกแล้ว
มันมาแล้วไอ้เหี้ย กูดูลูกตาเลยหน้าตั้งนานไอ้เหี้ยยังไม่ระเบิดเลย
ผู้หญิงอ่ะ โดนนั้นหนึ่งนั้นหนึ่ง เออ
ตุ๊บตุ๊บ เออ คือแบบมึงจะเลิฟขนาดนี้มึงก็เอาปืนออกไปเลยก็ได้เหี้ย ตุ้ม สวยเลยสอง
Spike down A.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอเหลือเลือดเท่าไหร่แล้วนะ
ตาย
ไม่รู้ปิง
หมอแม่งนิ่งเลยเหี้ย
ไม่อยู่เกมก็ปิงไปเลยเกมก็นิ่งไปเลย ทั้งที่เน็ตเขาเน็ตก็ปกติ แต่อยู่ในเกมก็นิ่งมันจะฟ
ไอ้เหี้ยแล้วเกมกู เอฟ พี เอส drop ไอ้เหี้ย
กูตายยังเนี่ย
ตายนานแล้วไอ้เหี้ย
วางอาร์ทีแล้วปิง
Last player standing.
อ๋อเกมเกม
ทำไมเมื่อกี้เสียงมันยืด
มาเกมอีสโบเกม
อ่า
เครื่องกูด้วยเหี้ยเครื่องกูค้างไปแล้ว
เอาเต้นเต้น มาแล้วเต้น วันทิปไปเลยวันทิปไปเลย
เอออ่ะ เอาตรงไหนวะเปิดอันติยัดแม่งดิ
ไม่รู้ หลังไหม
ไม่กลัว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 
เสียงหลัง
มันดีหลังไหนวะไอ้สัตว์
ไม่เห็นนะไม่ได้ยินเลย เอ เอฟ เค วะ
ไม่มี
ต้อง ไปเช็คดิไปเช็คกันเต้น
ถ้ามันกู้สไปอยู่นี่กูจะขับกิ้งเลยนะไอ้สัตว์
ไม่เช็ค
ไหนเอ้ย
ไม่กล้องไซเฟอร์แม่งรอดเลย
พวกมึงที่พวกมึงยิงกันนี่กูตกใจคิดว่ามันยิงนะไอ้เหี้ย มึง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 ดูเศษไอ้เอ้ยมึงมึงดูเจ็ตไอ้เหี้ย
น้องก็ด่า กูก็เก่ง ไอ้เหี้ย เก่ง
คือโอดี้ให้มาสักกระบอกเลย
เก็บมาละ
บันดันคือปืนอะไรวะ
อะไรคือบัต
วันดอร์มั้ง
นี่นี่คือภาษาอะไรวะเนี่ย
วันนั้น นี่วันเดอร์อ่ะ ไม่มาเลย
เก็บแป้งดิอ้าวเหี้ยไม่มี
ตาย หลังหลังหลังยิงไปเลยอัดรูนะ
ตรงนั้นละ
อัด
ไม่มีไอ้สัตว์
ไม่อยู่
อะไรของมึงเนี่ยโย
เร็ว
ไม่อยู่ในไซส์ไอ้เหี้ย
โร
กู
เดี๋ยวรู้อยู่ไหนวะ
กูมี
โยโรตายแล้ว
เอาเลย
แม่งแม่งเดินมาข้างหลังเลยลงแล้วแม่งออกข้างหลังเราเลย
หมอไม่ฮิวไอ้เหี้ยหมอมีหมอมีแม่ง
เติ้ลบอกมันเลย
มึงบอกเปิดใหม่ดิเปิดเปิดเฮ้ยรถรถ
กินไม่ได้ กินไม่
เตทิวเต
กินไม่ได้
ทิว เดี๋ยว
เหี้ยโลมั้งน่าจะโลอยู่มั้งโดนไปสามสี่นัด
เนี่ย
โอ้ยเชี่ยหมอ
โอบักกี้
แบนแคท
อย่าบัง
บักกี้บักกี้
ด้วย เดอะแบนแคทอ่ะ
เฮเว่นหนึ่งข้างล่างหนึ่งโอเมนอยู่ข้างล่าง
แต่ข้างหลังเนี่ย เอสอยู่นี่
Bangsat kau.
โอ้ยเหี้ยมันเอาบักกี้อัดหน้า กูจู้หน้าเลย
เจ็ดอยู่เนี่ย
ข้างในอะหมอพีเข้าไปเลยเดินเข้าไปแล้ว
Thirty seconds left.
เจ็ดอยู่ตรงนั้นอ่ะเจ็ดอยู่ตรงนั้น
ไอไอเกม
ใครแฟนวะ โอ้ยเหี้ยเอามากี้รออะไรไอ้สัตว์
โอ้ ก็คือแบบมันปิงนะจะเล่นยังไง
วางเลยเติ้ ล
One enemy remaining.
เติ้ล
ไม่มี skin มาด้วยอยู่ข้างบนอยากได้
ไอ้เหี้ยมึงตายไปแล้วไอ้ เอ้ยต้องบังดิ เฮ้ยเอาไปกูไอ้เหี้ยนี่แฟนทอมไอ้สัตว์
เมื่อกี้ทำไมวะ
ไอ้เหี้ย
ลุงล้น
ไม่เอา ลงเนี่ย
เอามา
แม่งพีไปมั้ยแม้แต่เกี่ยว
โอ้แต่ฟัก
อ๋อเกม
อ่าเซิร์ฟอ่ะ
เกมกูโบเคนอีกแล้ว
อ่าเกมไอ้เหี้ย
ไอ้ก็เล่นกูกูดักรอมึง
ไอ้เหี้ยเกมเกมกูเป็นเหี้ยกระตุกจังเลย เอาไม่ได้
ไม่มีอยู่แล้ว
โอเมนอยู่ไหนวะ
ไม่รู้วิ่งก่อนละเพราะเราไม่เคยเจอตัวมัน
ไปแล้ว
อ๋ออยู่นู่นเนี่ย
สวย
เหี้ย
อ๋อเกม
ไอ้อีหู
เกมค้างไอ้
ถ้าใส่มาไม่รู้เลยนะ
Enemy down.
เหี้ยเกมแม่งน่าจะกระตุกไอ้เหี้ยโยรู้เมื่อกี้แม่ง
เออ ตัวลูกข้างหลังตัวลูกข้างหลังบ้าน
ไอ้เหี้ยกูไม่อัดละเกมกูแม่งกระตุกไปแล้วไอ้สัส
One enemy remaining.